สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับชาวราศีกันย์ทุกท่าน หรือผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบหก กันยายน ถึง สิบหก ตุลาคม ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การพยากรณ์ไพ่ยิปซี ในรอบของเดือนมีนาคมปี หกสี่ ค่ะ ถ้าเราพร้อมแล้ว เรามาเปิดไพ่ไปพร้อมกันเลยนะคะ เรามาดูความหมายของไพ่ไปพร้อมกันเลยค่ะ ใบที่หนึ่งนะคะ เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในปัจจุบัน หยิบได้เป็นไพ่ Temperance นะคะ ไพ่ใบนี้หมายถึงการเปลี่ยนแปลง การโยกย้ายนะคะ มีเกณฑ์ได้เดินทางบ่อย เอ่อ พบปะผู้คนเดินทางไปทำงานระหว่างจังหวัด ระหว่างประเทศนะคะ บางท่านก็ได้งานใหม่ หรือโยกย้ายที่พักที่อยู่อาศัยนะคะเป็นช่วงที่ชีพจรลงเท้านะคะ การเปลี่ยนแปลงไปยังสิ่งที่ตรงข้ามนะคะ ขอให้คุณนะ เตรียมพร้อมร่างกายและจิตใจนะคะ ในการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ ขอให้ใช้ชีวิตอยู่ในความพอดีนะคะ ไม่ทำอะไรที่มันเกินตัวให้มากนะคะ เรื่องความรักก็เหมือนกันอยู่ในช่วงที่ลังเล ยังไม่สามารถตัดสินใจได้นะคะใบที่สองนะคะ เป็นเหตุการณ์รอบๆตัวสถานการณ์ทั่วไป เป็นรูปหนึ่งไม้เท้าด้านการงานการเรียนธุรกิจนะคะ ช่วงนี้ก็จะมีความที่ตื่นเต้นท้าทายนะคะ มีความกระตือรือร้นนะคะ การเริ่มต้นใหม่ในทุกๆด้านมันจะดีท่านที่จะทำงานที่ใหม่หรือย้ายแผนกเปลี่ยนงานที่พักหรืออะไรต่างๆเนี่ยจะพบความตื่นเต้นท้าทายตลอดเวลานะคะ ถ้าท่านที่เรียนนะจะได้ เรียนในสิ่งที่ตัวเองคิดไว้แล้วก็จะประสบความสำเร็จนะคะ ท่านที่จะทำกิจการเป็นของตัวเองได้ดีได้ทำแน่นอนนะคะ หรือบางท่านมีเกณฑ์นะ เป็นคุณแม่มือใหม่ด้วยนะคะ เป็นการกำเนิด อ่า เป็นการกำเนิดนะ เป็นการที่ เริ่มต้นนะคะ และจะได้รับข่าวดีด้วยนะคะ ท่านที่เรียนนี่สามารถลุ้นเกียรตินิยมได้เลยนะคะ ไพ่ใบที่สามนะคะ สิ่งที่ตั้งใจมุ่งหวัง เป็นไพ่ Hierophant นะคะ เป็นไพ่ที่มีความแคล้วคลาดปลอดภัยนะคะ จากภัยอันตรายทั้งปวงนะคะ เป็นไพ่พระสังฆราชนะคะ ขอให้ท่านยึดหลักในความดี ทำตัวให้ อ่า อยู่ในศีลในธรรมจิตใจดีนะคะ เพราะว่าถ้าเราเจอภัยอันตรายเนี่ย ก็จะมีสิ่งที่คุ้มครองเรานะคะ ช่วงนี้นะก็อาจจะเป็นช่วงที่ได้ฝึกพัก อ่า เขาเรียกว่าไขว่คว้าหาความรู้เพิ่มเติมนะคะ หรือได้รับการสนับสนุนจากผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ ทางด้านสายการงานสายอาชีพธุรกิจนะคะ ช่วงนี้นะควรเข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ เพราะว่า อ่า ถ้าเราห่างเหินเราทำตัวตีห่างนะ ก็จะไม่มีใครคอยช่วยเหลือเรานะคะ ช่วงนี้ อ่า ถ้าว่างนะ ถ้าท่านที่ทำบุญเข้าวัดบ่อยๆอยู่แล้วนะ ก็ถือว่าดีไปนะคะ ช่วงนี้ แต่ถ้าท่านใดนะไม่มีเวลานะคะ ควรจะหาเวลา อ่า ปฏิบัติธรรมหรือว่าสวดมนต์นะคะ ไปตักบาตรไปถวายสังฆทานก็ได้นะคะ จะเป็นสิริมงคลกับชีวิตนะคะ ใบที่สี่นะคะ เป็นพื้นฐานที่ส่งเสริมดวง High Priestess นะคะ ไพ่ใบนี้เป็นไพ่ราชินีพระจันทร์นะคะ ไพ่ของความสวยความงาม ไพ่ของความอ่อนไหวนะคะ มีอารมณ์ที่อ่อนไหวเซนซิทีฟนะคะ กับด้านความรักนะคะ ในเดือนนี้เป็นเดือนที่มีเสน่ห์มากๆสำหรับชาวราศีกันนะคะ คุณผู้หญิงก็จะมีคนเข้ามา พูดคุยด้วยเยอะแยะมากมาย อาจจะใช้ความสวยนะคะ เป็นประโยชน์ได้นะคะ ช่วงนี้ ส่วนคุณผู้ชายจะพบเจอผู้หญิงที่สวยและระวังนะคะ คุณจะหลงเสน่ห์ของเธอ ท่านที่ทำงานนะคะ เกี่ยวกับด้านความสวยความงามแฟชั่น หรือความรักเหมือนร้านพรีเวดดิ้งต่างๆ เดือนนี้จะถูกโฉลกมากๆนะคะ ใบที่ห้านะคะ เป็นฐานส่งเสริมหรือว่าสิ่งที่ช่วยเหลือ ใบที่หกนะคะ เป็นเหตุการณ์ในอนาคตจะพยากรณ์พร้อมกันนะคะ เพราะว่าเป็นไพ่ด้านการเงินและหลักทรัพย์นะคะ จะเป็นเด็กนะคะ ถือเหรียญ อันนี้จะเป็นไพ่แปดเหรียญนะคะ การเงินนะในเดือนนี้ถือว่าเริ่มดี เริ่มมั่นคง เริ่มเป็นปึกแผ่นนะคะ จะขยับขยายสาขาร่วมหุ้นลงทุนอย่างนี้นะคะ พอได้อยู่นะคะ ถือว่ามีเกณฑ์โชคดี เริ่มดีธุรกิจนี่อยู่ในเกณฑ์ที่นิ่งและก็เริ่มดีขึ้นเรื่อยๆนะคะ ช่วงนี้อาจจะมีโชคลาภนะคะ จากบุตรหรือว่าบริวารด้วยนะคะ คนที่อยู่ใต้อำนาจของเรานะคะ ใบที่เจ็ดนะคะ ตัวปัญหาหรือว่าสิ่งที่เราสงสัยนะคะ ก็เป็นไพ่ The Sun ไพ่ The Sun นะคะ เป็นการเริ่มต้นที่ดีในทุกๆด้านนะคะ ไม่ว่าที่ผ่านมาท่านจะมีอุปสรรคอะไรต่างๆนานา นับแต่นี้ไป เริ่มดีขึ้นมาและต่อให้ชีวิตนะคะ พบทางตันมืดมนแค่ไหนนะ มันก็จะมีคนเข้ามาคอยช่วยเหลือนะคะ อย่างที่บอกไปนะ เป็นการเริ่มต้นเป็นการกำเนิดนะคะ ดวงเป็นคุณแม่คุณพ่อมือใหม่ หรือได้โชคลาภจากบุตรหรือว่าบริวารท่านที่คลอดลูกในช่วงเดือนนี้ เป็นดวงบุตรมหาอภิชาตินำโชคลาภมาให้นะคะ หรือบางท่านนะ ถ้าเป็นคนโสดนะ มีเกณฑ์เขาเรียกว่าได้พบเจอเพื่อนใหม่ที่ดีนะคะอ่ะอันนี้ก็ยินดีด้วยต่อให้เหตุการณ์เลวร้ายต่างๆอ่ะมันจะผ่านพ้นไปได้นะคะ แล้วก็เป็นเดือนที่มีซิกเซนส์มีความเหตุการณ์ที่แปลกๆจะเกิดขึ้นเข้ามาในชีวิตนะคะ ใบที่แปดนะคะ สิ่งที่ช่วยเหลือ ส่งเสริมภายนอกจากคนรอบข้างนะคะ หยิบได้เป็นห้าดาบนะคะ ช่วงนี้นะ ก็อย่าใจร้อนวู่วามนะคะ คู่แข่งคู่ต่อสู้ของเรานะ อาจจะทำทุกวิถีทางนะคะ ซึ่งมา ให้ได้ชัยชนะ หรือบางท่านนะ ที่มีเขาเรียกว่าอาชีพเป็นทหารตำรวจ หรือว่าเกี่ยวกับอะไรต่างๆนี่ หมายถึงว่าพร้อมที่จะลงสนามรบเลยก็ว่าได้ เดือนนี้เป็นเดือนที่ต่อสู้หนักหน่วงนิดนึงนะคะ ขอให้ท่านนะคะ ใช้สติความคิดรอบคอบอย่าวู่วามนะคะ ให้นิ่งแล้วก็ใจเย็นเข้าไว้ค่ะ ใบที่เก้านะคะ ความคิดภายในใจ หยิบได้เป็นพระราชานั่งอยู่บนบัลลังก์ถือไม้เท้าด้านการงานการเรียนนะคะ เดือนนี้ก็จะมีความตื่นเต้นท้าทายมาให้ท่านคิดตลอดเวลานะคะ ก็อาจจะมี มีเกณฑ์ได้ใช้ความคิดเยอะหน่อยนะคะ เป็นคนที่มีความคิดสร้างสรรค์ริเริ่มอยู่แล้ว ทำอะไรก็จะประสบความสำเร็จนะคะ แต่อาจจะทำอะไรได้ไม่นานรู้สึกว่าเบื่อเร็วนะคะ ไม่เหมาะเป็นคนลงมือทำ เป็นเหมาะสำหรับเป็นคนคิดมากกว่านะคะ เดือนนี้เตรียมพร้อมไว้เลย ได้พบสิ่งที่ตื่นเต้นท้าทายแน่ๆค่ะ ใบที่สิบนะคะ ก็เป็นใบสรุปเหตุการณ์หยิบได้เป็นไพ่สี่เหรียญนะคะ ด้านการเงินและหลักทรัพย์นะคะ การเงินใบนี้นะ ก็อยู่ในเกณฑ์ที่ปกติ ค่อนข้างที่จะเรียกว่าเป็นคนที่เก็บเงินได้ เป็นคนประหยัดมัธยัสถ์นะคะ เดือนนี้นะ เป็นเดือนที่ท่าน ได้เงินมาแล้วก็เก็บไว้ค่อนข้างที่จะไม่ค่อยได้ใช้จ่ายอะไรนะคะ เป็นคนที่ เก็บเงินอยู่ เรื่องการเงินไม่น่าเป็นห่วงเลยนะคะ สำหรับชาวราศีกันในเดือนนี้ ก็จะสรุปนะคะ ดวงชะตาของชาวราศีกันในเดือนมีนานะคะ ด้านการเงิน ถือว่าเริ่มดีเริ่มเป็นปึกแผ่นนะคะ รู้จักเก็บเงินอดออมมัธยัสถ์นะ เงินที่จะออกไปนี่ยากมากๆนะคะ ด้านการงานการเรียนนะคะ มีการเริ่มต้นใหม่ที่ดี มีการเปลี่ยนแปลงการโยกย้าย ท่านที่ว่างงานก็จะได้งาน ท่านที่ นำเสนองานอยากแตกขยายสาขาธุรกิจต่างๆนะคะ เริ่มดีขึ้นมามีการเริ่มต้นใหม่ที่ดีนะคะ มีเกณฑ์เดินทางท่านที่อยากเดินทางไปต่างจังหวัดต่างประเทศอะไรต่างๆที่แพลนไว้นะคะ ถือว่าดีอยู่ แต่คู่แข่งต่างๆที่มันมีนะคะ อันนี้อย่าให้ท่านอย่าใจร้อนอย่าวู่วามนะคะ ขอให้ใช้สติและ เขาเรียกว่าความอดทนเพิ่มเข้ามาอีกนะคะ เพราะว่ามันจะทำให้เกิดการทะเลาะหรือว่าเข้าใจผิดได้นะคะ ส่วนในด้านของความรักอะ ความรักอารมณ์ครอบครัวนะคะ มีเกณฑ์เป็นคุณพ่อคุณแม่มือใหม่ นะคะ มีการเริ่มต้นใหม่ หรือได้พบเจอเพื่อนใหม่นะคะ เพราะว่ามันเป็นเด็กนะ อาจจะมี ท่านที่อยู่ในช่วงนี้นะ อาจจะได้โชคลาภจากบุตรบริวารนะคะ ท่านที่คลอดออกมาเป็นบุตร บุตรมหาอภิชาตินะคะ นำความเจริญรุ่งเรืองมาให้ท่านนะคะ ด้านครอบครัวนะ แล้วก็อีกประการหนึ่งเกี่ยวกับครอบครัวนี่แหละ ก็ควรใจเย็นด้วยนะคะ ทางด้านเกณฑ์สุขภาพมาไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงเลยนะคะ เพราะว่า ดูแล้วนะไม่ ไม่ได้มีเคราะห์หรือความเครียดอะไรที่มันหนักหนากระทบด้านสุขภาพเลยนะคะ ก็ขอเป็นกำลังใจนะคะให้กับชาวราศีกันย์นะคะ ในเดือนมีนานี้ ขอให้ผ่านพ้นอุปสรรคนะคะ แล้วก็โชคดีในทุกๆด้านนะคะ สวัสดีค่ะ